เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับ แปลงนี้ อยู่ใกล้แหล่งความเจริญครับ ติดถนนลาดยาง เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอยู่อาศัยทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์นะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวาครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จครับ สี่ใบ ตัวที่ดินติดถนนถึง สอง ด้านเลยนะครับ กว้าง สิบเก้าคูณยี่สิบเก้า เมตรนะครับ มีไฟฟ้า มีน้ำประปา ถนนลาดยาง มีเพื่อนบ้านมากมายครับ ใกล้แหล่งความเจริญนะครับ อยู่ใกล้โครงการบ้านหลายแห่งเลยครับ ไม่เปลี่ยวไม่ร้างนะครับ เดินทางสะดวกสบาย ใกล้ถนนมิตรภาพเลยครับ ใกล้ตลาดเซฟวัน อยู่ในชุมชน มีเพื่อนบ้านดีครับ เข้าออกได้หลายเส้นทางครับ พิกัดที่ดินอยู่ซอยคุรุสภาสามครับ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ในอำเภอเมืองครับ ที่ดินแบ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวา ราคา สองล้านหนึ่งแสนบาทครับ สองล้านหนึ่งแสนบาท ค่าโอนก็คนละครึ่งกับผู้ขายนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากนัดดูที่ดินก็ติดต่อถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเคย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ